ดีค่ะพี่น้องช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
เมื่อกี้ไอ้โอนให้82 ล้านมาไอ้ป้า มือสั่นเลยไหมเอาไอ้เจ้ากดหลายเถอะปะนะ
กดเองความนะ
อ๋อแซมไอ้โอนเงินไหนมานะมันเกิดปะนะ
เออ
82ล้านปะนะ
บาด
โอ้ยสาธุให้ได้จำนวนนี้ได้เด้อ
มันจะเรียกว่าชี้มองต้นตัวเอง
มือสั่นดื้อๆไอ้ไม่โอนไปได้เนี่ยโอ้ยมันมีบ่ฮอดมันมีแล้ว150บาทได้มั้ย
มีอยู่เลยชี้มองในบัญชี
เออ
บรรยากาศดีครับ
วันนี้ไปใช้ทางตูมบ่บ่ไกลดอก100 กว่าโล
ทุ่งกุลา
ข่อยว่าสิไปซื้อยากิน
มันอยู่ใกล้ทะเลสาบทุ่งกุลา
อืม
พากันไปเที่ยวทะเลสาบ
อยู่ในท้อง
โอ้ย
แม่น
มื้อนี้นะ
โอ้ยผู้ใดสิไป
ไปขี่เจ็ตสกี
เล่นเนาะโอ้ย หนาวกะด้อ
สงกรานต์นี่อยู่บ่ได้แล้วมันหลายคนหลายคน
นะ
แล้วปีใหม่คนขึ้นบ่ได้แล้วมันหนาว
เนาะ
ช่วงนี้ สงกรานต์นี่แน่นรถติดหมดแล้ว น้ำทงน้ำทา
ทุ่งอันนี้นะ
เจ็ต สกี
แถวบ้านแก้มตัว
แม่นบ่แก้ม
ทางไปบ้าน เข้าไปบ้านตัวเข้าไปทางนั้นทางทะเลสาบ
แม่น แม่นไปทางนั้นก็ได้
เอ้ยกินข้าวต้ม
เมื่อผมมาสิไปซื้อ
อยู่ไกลอยู่
นี่นะช่วยติอยาก
โอ้กินใส่
ส่วนกัน
ไปเล่น
บ้าน
ไป
น้ำ
เราเองบ่
บ้านไหน
โอ้ย
กลับบ้านบ่มื้อนี้
หน้าร้อนใกล้ว่าเนี่ยหน้าหนาวไปเล่นแบบใดแม่เอ้ย
ก็ไปท่าตูมก็บ่ไกลเด้เนาะ
บอก
ข้อยหนาว
อาจสิประมาณ20โลน่ะเอาไปทางทะเลสาบเพื่อ
มื้อเช้าตุ้มผ้าห่มเตยลาก็โอ้ก็บ่อยากลุกเลยหนาวแรงห่า
มันเย็นลงขึ้นเนาะจังได้
เอ้ย
ร้อนเย็นลงมื้อนี้ เย็น
พันกันกับผ้าห่มปานนอน
แม่น
หนาว
เฮ้ยครับ จะพูดหาบ่พี่
เนาะก็ยังมาบอกแล้วต่อเสียง
อืม
โอ้ย
แล้วต้องสิฮ้อนนะ
โอ้ยอย่าว่าตัวเว้ย
คือสิฮ้อนอยู่
เอ้าบ่าวอีสานไปนอนไสนี่
หึ
ไปนำ
โอ้
ป๊าดโธ่
คนในเมียงเนาะ
เรียกเป็นคนเมียงเนาะ
แต่ข้าพี่น้องไปเบิ่ง
พี่เจ้าคนมันนอก
เมียงใด
อู้ข้อยลืมเอาอีก ข้อยลืมเอาเหี่ยวมาเทเต็มกระบอกเลย
โอ๊ย
โอ้ย
เต็มกระบอกรีไซเคิลเลยว่ะ
ว่าแต่สิมีแนวให้
เรื่องรถ งานลงเนาะ
มักอย่างดี
มัก
มักนี่หั่นล่ะ
เบียร์วุ้นเป็นบ่
เฮ้ย
เป็นฟองเลยไหม
ย่ำหนาวก็เป็นวุ้นบ่
เหลืองอร่ามเลย
โอ้ย
โอ้
กินลดความดัน
กระจัง
นี่หน่อยกี่เดือนแล้ว
ไม่น้อย
กระจัง
ไม่น้อยลดความดัน
กู
ดันทุลังพี่เจ้า
โอ้ยกินกาแฟก่อน
อีหลี
ว่า กาแฟมันสิอยากเขา
กาแฟดำ
พอเย็บฟื้นแล้ว โอ้ปลูกต้นกล้วยอย่างงามแท้ ต้นขี้เหล็กว่าปลูกให้นี่
เอาอย่าว่าเออนั่นเอา มาแต่ไส
นอนอยู่ในรถ
หนาว
อุ้ย มาสร้างว่า
นอนในรถ
จอดรถแล้วก็นอนเลยติ
เออ
ลงเขาบ่ได้มันก็บ่หนาวเด้
อุ้ย มันสร้างว่า
บ่อยากหันใจบออก
เออ
นอนหลายเถื่อแล้ว
บัดนี้เป็นการสิ้นในบัดนี้เนาะ
ล็อกไปเลยกับบ่ได้ปิดกระจกบ่ได้เปิดกระจก
เดี๋ยวรอเราก็หิวน้ำเจ้าเลย
มันกว้างมันใหญ่มันอากาศมันหลาย
โอ้ยหลายปานใดข้อยก็หายใจบ่ออกเด้อข้อยอยู่ในหั้น
มันเอา
บ่แม่นให้แต่ปิดอันนี้เข้าไปขึ้นไปอยู่เทิงบ่เปิดแอร์เบิ่งแหน่ความดันนี่ขึ้นมิ่งมิ่งมิ่งหูดับเลย อีหลีแม่น้อยนั่นเป็น
เจ้าอันนั้น
ได้ได้
อยู่
เข้ารูบ่ได้ดอก
ฮ้อนบ่ได้
บ่แม่นเข้ารูบ่ได้
โอ้ย
อีหลีนั่นเข้าไปในห้องอันนั้นน่ะ บ่ทันได้พอโดนแล่นออกมาหายใจบ่ออก
อยู่ในสถานที่แคบๆไม่ได้
บ่ได้
เออ
ขุดรูอยู่ก็บ่ได้เข้าถ้ำก็บ่ได้แม่น้อยน่ะ เข้าถ้ำบ่ได้เลย
บ่เลาอันนั้นเลาเป็นหอบแหม จะไม่ชอบอากาศแบบนี้
บ่แม่น พอเวลาเราอันนั้น หูนี่มันสิดังมิ่งมิ่งมิ่งอยู่บัดนี้มันก็สิดันขึ้นดันขึ้นหัวนี่คือจั่งมันสิระเบิดคันไปอยู่ในจั่งซั้นบ่ได้แม่น้อยอยู่บ่ได้ต้องมีอากาศหายใจบ่ซั้นในห้องแม่น้อยนอนยังเปิดแอร์เลย
อืม แปลว่าคันสมมุติว่าขึ้นอิหยังเกาะสูงสูงแหมขึ้นเขาสูงสูงทางหูดับเลยติ
เออหูดับแม่นเขาน้ำหนาวนั่น
เราสิไปยุโรปอยู่
บุ๋ย
โอ้ย
ให้ข้อยไปฆ่าบ่
เออ <laughs>
ชีวิตข้อยยังมีค่าอยู่เดะข้อยบ่เสี่ยงดอกกับเครื่องบิน
ค่าหยังแหน่
ฮะ
มีซุค่าเอาโลด
ค่าหยัง
ค่าซุอย่าง
เออ ค่าน้ำค่าไฟค่างวดรถ
ค่าน้ำค่าไฟค่างวดรถค่า
อื้อ
อิหยังจิปาถะโอ๊ยอย่าถามหาค่าเถาะ
เทิงค่าปลูกบ่
ค่าหลายแรง
อืม
เทิงค่าปลูกบ่
ค่าไปลงหม้อเบิดแล้ว
ค่า ค่าขาวค่าเหลือง
เออ ค่าแรง อืม อืมมานั่งใกล้ๆกันนี่ล่ะ
จักสิมายุโรปยุเรปอิหยังแต่อั่นขี่รถอั่นโดดหลุมซื่อซื่อข้อยยังหัวใจสิวายตายแล้ว
ก็ไปเจอเครื่องบินตก
โอ้
หลุมอากาศเลย
อืม
ช็อกแล้ว
ช็อก
แทบช็อก
สภาพ ร่างกายบ่ดีบ่เอาเดะข้อยบ่ไป
มือโหลดคลิปก็บ่ได้ว่ะ จ้าจ้า
พูด
แม่นั่นเด้ Wi-Fi
Wi-Fi
นั่นแหม
นะสิเปิดน่ะเปิดให้กิน
<coughs>
อ่ะหันมา
กาแฟขวมจ้ะ
เขาว่าอั่น เขาคอมเมนต์มาว่า แม่หน่อยขโมยเล่นของลูกสาวเหรอ
เอา
บั้งไฟไหม
บ่แม่นของข้อยเดะน่ะข้อยซื้อมาห้าอัน
โอ้ยมีฮอดเตรียมบั้งไฟ เอามาเล่นเองโดย
ซื้อมาห้าอัน500ดอก
อ่ะน้ำผลไม้
แจ้แหน่
500พอกันเอาบ่
บ่
เกี่ยวเบาหวานนี่ครับ
มันบ่มีแอลกอฮอล์
เป็นน้ำผลไม้
ว่าอันนี้มันแห้ง
เศร้าเว้าได้หน่อย
โอ้ย
รอเขากินมันจนกูเมา
เอ้า
เลาบ่หลงกลเจ้าแล้วอิหยัง
เขาให้กินเทื่อละเป๊ก
อันเดียวกันนั่นแหละครับ
อันนี้กระเจี๊ยบกินได้บ่เป็นหยัง
ผมเป็นหยัง
น้ำกระเจี๊ยบ
ติ เบาหวานความดัน
โอ้ยมีแห้งได้ไปกินน้ำร้อน
เอ้ยตื่นขึ้นมาจังว่าเสียงอันนั้น
ฝันว่าไปขายไอติมบ่คือ
โอ้ย
เดี๋ยว
หนาว
ใครอยู่บ่ว่าอั่นฝันว่าไปเที่ยวอยู่ขั้วโลกเหนือหนาวหลาย
หนาวหมดเลย ไป ขายไอติมเป็นตะแกไอติมแล้วโอ้เออก็ฝัน
ไอติมบ่
ไอติมอันละ10 บาทอัน10 บาท
มันสิออก10
เออนั่น
หนาวแห้ง
สิแม่นโตเจ้าว่านี่ล่ะ
ไม่ขายเจ้าก็10
<laughs>
แล้วข้อยก็สิเขียนให้
โอ้ยเบิ่งในห้องเพื่อนให้แตก
จ้างก็บ่มีข่อยบ่มีเลยน่ะเห็นบ่นั่น
บ่แม่น แตกบ่แม่นเฮ็ดเพาะ
บ่มี
ไม่เลย
หาข่อยเนียนกิ๊บ
อืม โอ้ย
มันมีมน
กวนแต่
มีแต่หมองบ่
ใส่ถุงเท้านี่เพราะหยังฮู้บ่มันหนาว
ใช่ปะแก ตุกจะมา อวยกอง
ยังว่าเราตักกับตักหลายคนหนึ่งว่าจะไปซื้อยาแก้จุกท้องกินอยู่
โอเคโอ้ยอันนี้มันย่อยง่ายอยู่
บ่มัน ท้องตอนเนี้ยมันเป็นเห็นไหมมันมีก้อนยังแข็งอยู่ในท้องแล้วมันก็แล่นลุละลุละ
เอ้า
ห่วย จังหวะ
ลังคือเวลาเขากินอย่างลงนะก็ว่าจะไปซื้อยาอยู่
ว่าไปหาหมอ
ว่าจะไปซื้อยาช่วยย่อยกับมันกระเบียนชั้นแหมที่มันซอยอัน
คือว่าเรากินอีโน่
แล้วมันโอ้ยอีหยังเราก็ลองมาหมดแล้ว
บ่
อยู่ในกระเป๋าก็มี
แล้วมันย่อยยาก
เราจะพอดีดอน
อีโน่บ่เศร้าต้องกินอีนั่นจังเศร้า
อีหยัง
อีไรล่ะบ่
พอดีดอน
โอ๊
<laughs> เราเล่น
ย
เล่นผู้เดียวดอก
<laughs> เอามาสิแมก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 
เอฟเฟกต์ก็ดีเลย
เดี๋ยวของมุก
เอา
เดี๋ยวของมุกตลกที่ว่าตลก
เราต้องแท็กทีมเนาะ เราต้องแท็กทีมนะ
พอกันใช้จะเอารถไปใส่แล้ว
จอนมองเก่าเมื่อคืนมันสินอนหันกำลังสินอน
ตานอน
ลมพัด ใบม่วงใส่หลังคากวกขา กวกขาก็เลยหนีมา
ร้อนเสร็จแล้ว
ล่มอีหลีล่มคักล่มแหน่
เทิงเวทีบ่แม่นสิหนาวบ่โทบ่
มันก็อยู่แต่พ่อมันก็ย่างไปเตะมันเฮ็ดหยังดอกอู้
ข่อยนี่ จะว่าข่อยเสียงบ่ออกเลยอั่นปีใหม่ใจแฟนข่อยบ่มั่นใจเลยมื้อนี้
บ่เป็นหยังเนี่ยล่ะแม่ไอ้เบียร์มันว่ามันสิร้องแทนเจ้าอยู่
โอ้ เอาหมดลูกมันคุ้ม
แม่ติมันมาเหมือนเจ้า
รักไม่รู้เรื่อง
สิร้อง สิเป็นแม่ลุงอยู่มันว่า
บ่แม่นมันเต้นหลายมันก็เลยอักเสบบ่
มันก็อย่างนั้นแทงมามันบ่ไปขูดมดลูกแล้วมันปล่อยให้เจ้าของหมักหมม ไอ้อย่างมันเป็นอันนั้นอยู่
แล้วว่ามักมุม
เออใช่เขา
มาคือ
เป็นตะเหม็นหาเนาะ
ต้องกินยาค่ะ
มันปล่อยความ
หมดลูก
มันปล่อยความมักมุมมาดิ
เอาภาษาที่บอกง่ายๆเลย โอ้ยสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะเจ้าดอก